มาต่อแถวที่11กันเลยนะจ๊ะ ก็ขึ้นต้นเหมือนเดิม พอหนึ่งคอนะ โซ่สอง พอหนึ่งคอ9หลัก ลงในช่องกลางนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ตามด้วยโซ่สอง โซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคอไปที่ทางแยกนะจ๊ะ เหมือนเดิมนะทางแยก3หลัก โซ่สอง ตรงอีก3หลัก ทางแยกจะเป็นแบบนี้นะ ตรงนี้เพิ่มเป็นโซ่3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ไปที่ทางแยก พอหนึ่งคอ3หลัก โซ่สองพอหนึ่งคออีก3หลัก โซ่สอง พอหนึ่งคอ9หลัก 2 3 4 5 6 7 8 9ตามด้วยโซ่สองเราก็ไปที่ทางแยก พอหนึ่งคอ3โซ่2 1 2 3ที่ตาสับปะรดเชื่อมตาสับปะรด โซ่3 1 2 3 1 2 3 1 2 3แล้วก็ไปที่ทางแยก โซ่2ลงที่ทางแยกเดิมนะ แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ ลงในจุดห่วงกลางเนี่ย9หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9โซ่2ไปที่ทางแยก 1 2 3โซ่2พอหนึ่งคอ3หลักลงในทางแยกเดิมนะ 1 2 3แถวนี้จะเป็นลักษณะนี้นะ เดี๋ยวทุกคนทำต่อกันนะจ๊ะ แถวที่11ก็จบลงเหมือนทุกแถวนะจ๊ะ แล้วก็ พี่อ้อขึ้นแถวที่12ตรงนี้นะ แถวที่11จบตรงที่ marker สีม่วงเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็มาแถวที่12แถวที่12อ่ะก็ขึ้นมาแบบนี้นะ ตรงรอยแยกไอ้ตรงทางแยกก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็พอ1คอ3ครั้ง แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ตามด้วยโซ่2 พอ1คอ1ครั้ง ลงใน9หลักแล้วก็ขั้นด้วยโซ่1ทำเหมือนกับแถวที่4สังเกตไหมจ๊ะ นี้แถวที่12นะจ๊ะแถวที่12กับ แถวที่4เนี่ย ทำเหมือนกันนะจ๊ะทุกอย่างยกเว้นตรง ที่ ใกล้จะปิดของ ลายสับปะรดนะจ๊ะ ก็ถักไปตามลายเลยไม่ยากนะจ๊ะ ส่วนโซ่ตรงนี้ของแถวที่12ก็ใช้3เพราะว่าลายสับปะรดเนี่ยพี่อ้อคงไม่ได้ทำทุกแถวนะแต่ว่าจะอธิบายให้ทราบแต่ละแถว ว่าแต่ละแถวทำเหมือนแถวไหนนะจ๊ะลายจะเป็นลายเดิมซ้ำๆจะต่างกันก็โซ่นิดหน่อยนะสามารถปรับได้ตามความเหมาะสม เดี๋ยวทำค้างไว้นะเดี๋ยวมาดูกัน แถวที่12เดี๋ยวยิ่งท้ายๆจะไม่ได้ทำทุกแถวนะจ๊ะเพราะว่าแถวมันจะเหมือนเดิม ตรงนี้ก็โซ่3 1 2 3 1 2 3มาที่ทางแยก ทุกทางแยกเหมือนกันนะ ขั้นด้วยโซ่2 1 2 3โซ่2พอ1คอลงในหลัก โซ่1อันนี้หลักที่2ต่อไป หลักที่3หลักที่4หลักที่5หลักที่6หลักที่7หลักที่8แล้วก็หลักที่9ตามด้วยโซ่2 มาที่ทางแยกนะ พอ1คอ3ครั้งที่ทางแยก 1 2 1 2 3แบบนี้นะจ๊ะ ตรงนี้รวมมาก 1 2 3มาที่ตาสับปะรด 1 2 3จบที่โซ่3นะจ๊ะ แถวที่12ทั้งขึ้นทั้งจบก็เหมือนเดิมนะ แล้วก็เลื่อนโซ่มา1 2 3 4แถวที่13ตรงนี้โซ่1แถวที่13ก็จะเหมือนแถวที่5แถวนี้นะ พอ1คอ3ครั้งลงในโซ่แล้วก็รวบพร้อมกันทำให้ได้ทั้งหมด9หลัก เนี่ยค่ะ เหมือนกัน เดี๋ยวพี่เอาทำให้ดูลายหนึ่ง โซ่1นะคะ 1 2 3 1 2 3 ขั้นด้วยโซ่3หลักที่2 2 3โซ่3หลักที่3 1 2 3หลักที่4 ทำคลิปช่วงกลางวันแล้วจะเสียงดังมาก ไปที่ทางแยก เหมือนไหมคะ เหมือนแถวที่5นะ เหมือนกัน แต่ตรงนี้โซ่เป็น4 1 2 3 4 ปิดลายสับปะรดนะจ๊ะ แล้วก็ไปที่ทางแยก ตัวนี้พี่อ้อทำให้ดูลายเดียวนะ เพราะว่า ลายมันจะซ้ำ เห็นไหมคะ ชัดๆเลยนะ แถวนี้คือแถวที่13นะ กับแถวที่5ทำเหมือนกัน ต่างกันแค่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ตามลายไปเลยนะคะ ไม่ยาก แต่ตรงนี้เป็นโซ่4ทำต่อกันนะจ๊ะ เดี๋ยวดูลายชัดๆ สีนี้ไม่ค่อยเห็นชิ้นงาน โอเคนะ ค่อยๆทำกันค่ะ เดี๋ยวทุกคนมาต่อแถวที่14กันนะจ๊ะ จุดขึ้นต้นจะเหมือนเดิมทุกแถวนะ เราขึ้นด้วยโซ่4แล้วก็พอ1คอนะคะ ตรงจุดเริ่มต้นเราขึ้นมาอีก2หลักนะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2หลังจากนั้นก็พอ1คออีก3หลัก ลงในช่องเดิม ตามด้วยโซ่2เกี่ยวมาที่ในส่วนของตาสับปะรดช่องแรกนะ แล้วก็ตามด้วยโซ่3ในส่วนของตาสับปะรดใช้โซ่3หมดเลยนะ แล้วก็ทำด้วยโซ่2มาที่ตรงจุดแยกนะจ๊ะ พอ1คอ3ครั้ง ตามด้วยขั้นด้วยโซ่2แล้วก็พอ1คออีก3ครั้ง ตรงนี้พี่อ้ออาจจะถักเร็วหน่อยนะ เพราะว่าลายจะซ้ำๆ แล้วก็พอ1คอนะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องมีโซ่นะ พอ1คอ ลงตรงนี้1 2 3ตามด้วยโซ่2พอ1คอลงช่องเดิม3ครั้ง แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็สับปะรดลายที่2เหมือนเดิมนะจ๊ะ โซ่2เกี่ยวไปที่ช่องที่จะทำตาสับปะรด ตามด้วยโซ่3 1 2 3ตรงนี้โซ่2นะ แล้วก็พอ1คอ3ครั้ง ลมแรงมากข้างนอกประตูดัง แล้วก็พอหนึ่งคอข้ามมาลงในทางแยกถัดไปนะ ตรงที่เราปิดลายอะจ้ะปิดลายสับปะรด โซ่สอง พอหนึ่งคอ3ครั้ง โซ่สอง เดี๋ยวทำอีกหนึ่งลายนะจ๊ะ เกี่ยวมาที่ตรงส่วนของตาสับปะรด 1 2 3โซ่สอง พอหนึ่งคอ3ครั้ง ตามด้วยโซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคออีก3ครั้ง 1 2 3แล้วก็พอหนึ่งคอเลยนะไม่ต้องมีโซ่จ้ะ 1 2 3 1 2 1เสียงดังมาก 2 3ตามด้วยโซ่2โอเค ตรงนี้คือแถวที่14เดี๋ยวดูใกล้ๆกัน แถวที่14เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวทุกคนถักต่อนะจ๊ะ นี่พี่อ้อถักมา3ลายแล้วเดี๋ยวเราถักต่อให้จบแถวแล้วเรามาขึ้นแถวที่15กันนะจ๊ะถักต่อกันจ้า